สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับมาสู่คลิป Pick a Card นะครับสำหรับหัวข้อในวันนี้เนี่ยนะครับมาดูกันว่าข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับองค์พ่อพระพิฆเนศมีข้อความอะไรที่จะส่งถึงคุณนะครับก็ให้คุณเลือกกองไพ่นะครับ1หรือ 2 จาก สัญชาตญาณของคุณจากความรู้สึกของคุณจาก sense ของคุณได้เลยนะครับว่ากองไหนดึงดูดคุณมากที่สุดก็ให้คุณเลือกกองนั้นไปแล้วไปดูคำทำนายนะครับ เป็นระยะเวลาของแต่ละกองนะครับดูเพื่อความสนุกดูเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังผมอ่านไปตาม message ของไพ่ข้อความของไพ่ต่างๆนะครับที่สามารถรับสารได้นะคะเราแปลออกไปก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้เลยนะครับดังนั้นให้คุณรับแต่พลังงานดีๆไปนะครับก็ไปดูกันครับ ครับชาวกองที่1ครับมาดูกันครับว่าข้อความจากองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับมีอะไรอยากจะบอกถึงคุณนะครับ ไพ่ตัวเลือกของคุณเป็นไพ่ generosity ครับหมายเลข10นะครับ generosity อาจจะเป็นความเมตตานะครับความเห็นอกเห็นใจความอ่อนโยนต่างๆการเอื้อเฟื้อการแบ่งปันการทำบุญการทำทานการให้สิ่งดีๆกับคนอื่นนะครับก็อาจจะเป็นแมสเสจที่กำลังส่งถึงคุณครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พ่อพระพิฆเนศครับซึ่งการแบ่งปันที่คุณมีไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามนะครับสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วการทำบุญการทำทานการตักบาตรนะครับหรือการคิดดีการทำดีการให้อภัยความเมตตาต่างๆตรงนี้เนี่ย ก็จะนำมาซึ่งครับความรักครับความเอ็นดูนะครับจากเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณก็ได้หมายเลข13ครับ Revelation ครับเนี่ยครับเป็นไพ่พระพิฆเนศสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฝ้ามองดูคุณอยู่นะครับท่านมองดูการเปลี่ยนแปลงของคุณนะครับมองการเปลี่ยนแปลงของคุณอย่างไรนะครับในไพ่ใบนี้ผมรู้สึกว่า เป็นการออกจากเขาเรียกว่า อัตตาทั้งหมดนะครับการพัฒนาตัวเองการพัฒนาจิตวิญญาณนะครับการเป็นคนที่โอบอ้อมอารีแบ่งปันเมตตานะครับต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับชอบเอ็นดูคุณดังนั้นข้อความครับตรงนี้คือท่านอาจจะกำลังมองคุณนะครับในการพัฒนาตัวคุณทั้งในเชิงของการพัฒนาตัวเองในการทำงานนะครับการตามเป้าหมายความสำเร็จใดๆก็ตามหรือแม้กระทั่งการพัฒนา ในเชิงของจิตวิญญาณของคุณก็ได้นะครับแล้วก็มี Insight นะครับเลขหมายเลข26 Insight นี่คือจักระที่6นะครับจักระที่6ก็คือตาที่3นั่นเองนะครับการพัฒนาตาที่3การพัฒนาสติปัญญานะครับการตื่นรู้การ awareness นะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ย คือสิ่งที่ คุณอาจจะต้องมีหรือคุณอาจจะต้องพัฒนาก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างครับในภายในของคุณนะครับมันอาจจะเป็นภาพสะท้อนนะครับออกมาในโลกภายนอกให้คุณได้เห็นก็ได้ดังนั้นข้อความที่พระพิฆเนศสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะส่งถึงคุณคือ เมื่อคุณนะครับอยากจะพบเจอนะครับเส้นทางของคุณอยากจะพบเจอสิ่งดีๆความสำเร็จการช่วยเหลือการแบ่งปันนะครับจากพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ตามการให้ครับความรักความเมตตาการทำบุญโดยที่คุณไม่หวังผลตอบแทนการให้โดยที่คุณไม่ได้หวังผลอะไรอยู่แล้วการช่วยเหลือในแบบที่คุณไม่ได้เดือดร้อนยิ่งคุณให้ความรักออกไปไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนก็ตามแต่คุณมีความรู้สึกว่าโอเคเมื่อคุณให้บางสิ่งบางอย่างออกไปแล้วคุณไม่ได้ต้องการอะไรที่จะตอบแทนกลับมาสิ่งนี้แหละครับจะเป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับหรือพลังงานของ higher power ต่างๆเขาจะช่วยเหลือคุณ ผมพิสูจน์มาด้วยตัวเองหมดแล้วนะครับว่าเวลาที่เราอยู่ในคลื่นพลังงานดีๆ การคิดดีการทำดีการพูดดีหรือพลังงานบวกต่างๆเหล่านี้นะครับ เวลาไปที่ไหนคุณจะพบเจอความบังเอิญโดยอะไรที่มันน่าอัศจรรย์มากๆว่าเฮ้ยทำไมเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นทำไมมันมีความบังเอิญดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนั่นคือสิ่งที่มันมาจาก การที่คุณเนี่ยพัฒนาในเรื่องราวของ การมองโลกในแง่ดีก็ได้หรือในเรื่องราวของการคิดดีก็ได้ Think it through นะครับ New Moon in Gemini นะครับ มี Speak your word into being ครับแล้วก็มี Keep your heart open นะครับจักระที่4นะครับต้องบอกว่าจักระที่4อาจจะมากับ generosity ครับความรักดังนั้นเนี่ย keep หัวใจครับ keep ความรักของคุณความรักโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ ความรักที่เป็นความรักจริงๆโดยที่คุณไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะครับสิ่งนี้จะทำให้คุณเนี่ย ได้พบเจอกับความสุขที่แท้จริงผมเชื่อว่าสิ่งที่เป็นข้อความตรงนี้ครับคือเมื่อคุณคิดในด้านที่ดี think it through ครับ ไม่ว่าคุณกำลังจะทำอะไรก็ตามคิดอะไรก็ตามถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวคุณต่อสังคมต่อคนอื่นนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนนะครับหรือ speak your word into being ให้พูดครับในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นนะครับ insight อาจจะเป็นพลังงานของ manifestation ก็ได้ revelation อาจจะเป็นสิ่งที่มันจะเข้ามาจากโลกภายในของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ความเชื่อของคุณความรู้สึกของคุณก็ได้ดังนั้น speak your word into being เมื่อคุณพูดอะไรสิ่งนั้นจะเป็นความจริงดังนั้นทุกๆคำพูดของคุณ วจีกรรมของคุณนะครับถ้าคุณเข้าใจคำว่าวจีกรรมมันเป็นพลังงานใช่ไหมครับวจีกรรมที่คุณพูดดีกับคนอื่นแต่คุณไม่ได้พูดดีกับตัวเองนะครับมันก็ทำให้คุณไม่ได้รับสิ่งดีๆเช่นกันดังนั้นวจีกรรมที่คุณควรมีก็คือควรพูดดีกับตัวเองควรให้กำลังใจตัวเองนะครับ self talk ดีๆกับตัวคุณด้วยอ่อนโยนกับตัวเองบ้างเมื่อคุณมีความอ่อนโยนกับคนอื่นแล้วจงอ่อนโยนกับตัวเองรักเมตตาตัวเองนะครับนั่นเองดังนั้น message ก็อาจจะเป็นข้อความครับประมาณนี้เลย สวัสดีครับชอกองที่2ครับมาดูครับข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พระพิฆเนศมีอะไรอยากจะบอกถึงคุณครับ ชาวกองที่2นะครับคุณเลือกหมายเลข 23 เป็นไพ่ empowerment empowerment เป็นไพ่ของการพัฒนาจักระที่ 3 จักระที่ 3 ก็จะพูดถึง inner strength ในตัวเราความแข็งแกร่งนะครับการไม่กลัวนะครับการไม่กลัวในที่นี้คือคุณไม่ได้กลัวความล้มเหลวคุณไม่ได้กลัวความผิดหวังคุณไม่ได้กลัวความผิดพลาดแต่คุณมีความกล้าที่จะทำตามเป้าหมายทำตามความฝันคุณกล้าที่จะทำสิ่งที่เป็นเสียงเรียกร้องจากหัวใจถ้าสิ่งนั้นคือสิ่งที่ดีนะครับแล้วคุณตัดสินใจทำในสิ่งที่ดีแน่นอนครับจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆสิ่งที่องค์พ่อพระพิฆเนศอยากจะบอกกับคุณถ้าคุณกำลังมีเป้าหมายคุณกำลังมีความฝันจงเชื่อในตัวเองว่าคุณทำได้นะครับแล้วก็ reflection หมายเลข4 reflection มันคือการสะท้อนนะครับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันสะท้อนมาจากพลังงานของตัวคุณภายในนะครับโลกภายในถ้าคุณกำลังต้องการค้นหาความจริงหรือ คุณต้องตอบตัวเองให้ได้นะครับว่า คุณคือใครที่เกิดมาบนโลกนี้นะครับถ้าคุณยังไม่รู้ตัวเองว่าคุณคือใครนะครับคุณก็จะไม่รู้ครับว่า purpose ของคุณคืออะไรดังนั้นถ้าคุณจะรู้ตัวเองได้อย่างไรนะครับคือการค้นหาในโลกภายในนะครับการที่เรานะครับมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จมีทรัพย์สินมีเงินทองนะครับในโลกภายนอกได้ไหมได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าคุณไปทางโลกภายนอกหรือโลกทางโลกอย่างเดียวนะครับเมื่อคุณเจอความผิดหวังเมื่อคุณเจอความล้มเหลวหรือเจอมรสุมอะไรต่างๆถ้าคุณไม่ได้เดินทางในโลกภายในในโลกจิตวิญญาณของคุณด้วยเนี่ยนะครับมันเหมือนเส้นทางมันไม่ได้สมดุลนะครับดังนั้นสิ่งที่ไพ่วันนี้อยากจะกำลังบอกคุณนะครับ สักครู่นะครับเอาสิ่งที่ไพ่กำลังจะบอกกับคุณนะครับหรือสิ่งที่องค์พ่อพระพิฆเนศเนี่ยอยากจะสื่อสารกับคุณคือโลกภายในของคุณพลังงานภายในของคุณเนี่ยแหละครับจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกเส้นทางชีวิตหรือความสำเร็จของคุณก็ได้ดังนั้นภาพสะท้อนในโลกภายในมันคือภาพสะท้อนในโลกภายนอกของคุณนั่นเองถ้าภายในของคุณเต็มไปด้วยพลังของการขับเคลื่อนพลังงานของความรักพลังงานของสิ่งดีๆนะครับต่อตัวคุณแน่นอนครับโลกภายนอกก็จะดึงดูดหรือนำพาสิ่งต่างๆเหล่านั้นเข้ามาหมายเลข28ครับ perseverance perseverance คือความภาคเพียรนะครับดังนั้นเนี่ยความภาคเพียรนะครับสำหรับคุณอาจจะบอกได้ถึงความอดทนการรอนะครับถึงสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณอยากจะได้รับความอดทนความพยายามของคุณเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนนะครับสิ่งที่คุณทำทุกๆวันทุกๆวันทั้งในเรื่องราวของการทำงานการพัฒนาตัวเองนะครับการเรียนรู้อะไรต่างๆมันไม่ได้หายไปไหนครับมันเป็นผลลัพธ์ของความทวีคูณเมื่อคุณทำสะสมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆคุณเปรียบเสมือนเวลาที่คุณดูหิมะนะครับหิมะตกตอนแรกนะครับคุณไม่เห็นหรอกครับว่ามันจะเยอะขนาดไหนแต่เมื่อตกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆระยะเวลานานๆทับถมนานๆคุณจะสามารถปั้นหิมะได้เลยมันเปรียบเสมือน ความสำเร็จของคุณก็ได้ มันเปรียบเสมือนสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตรงนี้ก็ได้ ถึงแม้ว่าคุณยังไม่ได้เห็นมันเป็นรูปเป็นร่างที่ชัดเจน แต่ทุกๆวันที่คุณทำมันนะครับ มันเริ่มสะสมสะสมสะสมบางสิ่งบางอย่างขึ้นไปอยู่แล้ว เมื่อถึงเวลาที่โอเคจักรวาลจัดสรรดีวายจัดสรรนะครับ เป็นจังหวะชีวิตของคุณสิ่งนี้นะครับ อาจจะทำให้คุณได้รับพรหรือได้รับสิ่งดีๆก็ได้นะครับ Let your fear dissolve ครับ ปล่อยให้ความกลัวความกังวลของคุณหายไปนะครับ ผมรู้สึกว่า message ตรงนี้เนี่ยที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พ่อพระพิฆเนศกำลังบอกกับคุณคือให้กล้าให้เชื่อมั่นในตัวเองนะครับ และผลลัพธ์ของสิ่งดีๆเนี่ยกำลังรอคุณอยู่นะครับ แล้วก็มี forgiveness forgiveness คือความรักคือการให้อภัยให้อภัยตัวเองครับ คือผมต้องบอกว่าเราทุกคนกลัวความล้มเหลว กลัวความผิดพลาด กลัวความผิดหวังอะไรต่างๆ นานา ซึ่งความกลัวเนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่เป็นข้อจำกัดของเราอยู่นะครับ เป็นข้อจำกัดที่ทำให้เราไม่สามารถใช้พลังงานความมหัศจรรย์ของดวงจิตของจิตวิญญาณของคุณได้ เพราะว่าความกลัวมันเป็นอาหารของอัตตา คุณสร้างความกลัวขึ้นมาเรื่อยๆ อัตตาของคุณก็เริ่มแข็งแกร่งแข็งแกร่งเรื่อยๆ จนทำให้คุณเนี่ยไม่ทำอะไรเลยนะครับกับชีวิตดังนั้นเนี่ย forgiveness เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่กำลังจะบอกกับคุณก็ได้นะครับว่าการให้อภัยตัวเอง ความรักในตัวเอง ความเมตตาในตัวเองนะครับ หรือการให้อภัยทุกๆสิ่งทุกๆอย่างได้ อาจจะทำให้คุณมีอิสระก็ได้ Step up and lead ครับ New Moon in Capricorn ครับ ต้องบอกว่า Step up and lead เนี่ยต้องบอกว่าให้คุณก้าวต่อไปทำต่อไป ลุยต่อไปนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณเหนื่อยนะครับ ผมรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วชีวิตของทุกๆ คนเนี่ยมันเหนื่อยอยู่แล้ว แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณบอกตัวเองแบบไหน ถ้าคุณบอกตัวเองว่าชีวิตเหนื่อยจังเลย ชีวิตลำบากจังเลย ชีวิตยากจังเลยนะครับ แน่นอนครับว่ามันก็จะไปเป็นตามสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณบอก แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่า เออ ฉันชอบ routine ชีวิตของฉันจังเลยนะครับ ฉันชอบชีวิตของฉันจังเลยนะครับ ฉันชอบงานที่ฉันทำจังเลยนะครับ อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะเป็นทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆก็ได้ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งที่องค์พ่อพระพิฆเนศอยากจะบอกหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารกับคุณนะครับ คือคุณมีพลังงานอยู่แล้วในตัวเอง จงใช้พลังงานตรงเนี้ยให้เห็นผลมากที่สุด พลังงานจากจิตวิญญาณ พลังงานจากจิตใต้สำนึก พลังงานจากการลงมือทำพลังงานจากความอดทน พลังงานจากความรักต่างๆ ในตัวคุณนะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสะท้อนเป็นสิ่งต่างๆ ในภายนอกให้คุณได้รับนั่นเองนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เลย ขอบคุณครับ